รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล สนับสนุนโดย Subaru Forester
บางครั้งสาวที่เรียบเท่ก็ดึงดูดใจได้มากกว่าสาวเซ็กซี่ แค่กินข้าวกับครอบครัวก็มีความสุขกว่าการไปปาร์ตี้ เสื้อยืดขาว match กับยีนเท่ๆก็ดูดีได้ไม่แพ้สูทหรู บางครั้งความเรียบง่ายก็ไม่ธรรมดา เหมือนข้อเสนอจาก Subaru Forester SUV ที่ไม่ธรรมดา ดอกเบี้ย 0%พร้อมประกันชั้นหนึ่ง นี่แหละเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา วันนี้ถึง 30 เมษายนที่โชว์รูม Subaru ทั่วประเทศ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20:00 น.ทางมิติข่าว 90.5 สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง เมืองจีนกันนะครับว่ามี พัฒนาการ อะไรบ้างนะครับขณะนี้เนี่ยจีนกำลังมีการประชุม ใหญ่ นะครับสองนัดด้วยกันนะครับ ก็คือการประชุมของ ที่ปรึกษาทางด้านการเมืองนะครับ และก็แห่งชาตินะครับและก็ สภาประชาชนแห่งชาตินะครับ นัดแรกนั้นเปิดมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ การประชุมครั้งที่สองเนี่ย เปิดการประชุมมา ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับหรือว่าเมื่อวานนี้ก็คาบเกี่ยวกันเลยนะครับถือว่า เป็นเวทีประชุมทางการเมืองและก็ ทางฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยนะครับของประเทศ จีนนะครับ โดยที่ไฮไลท์แน่นอนอยู่ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ว่า จะมีแนวทาง ปฏิรูปประเทศอย่างไรจะมีแนวทางที่จะเดินหน้าไปอย่างไรเพราะว่าขณะนี้จีนเนี่ยเริ่มก้าวเข้ามา อย่างมากเลยทีเดียวนะครับในเวทีของ การเมืองโลกโดยเฉพาะยิ่งทางด้านเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยฮะเพิ่งจะออกรายงานบอกว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีส่วนทำให้ เศรษฐกิจโลกโตเนี่ยถึง 36% เลยทีเดียว weighting นะครับหมายถึงว่าน้ำหนักถ่วงนะครับ หมายความว่าความสำคัญของจีน ต่อเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นอย่างมากนะครับ ถ้าจีนแผ่ว หมดแรง ปฏิรูปเดินหน้าไม่ได้นะครับ เศรษฐกิจโลกก็อาจจะมีอัน เป็นไปด้วยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนักวิเคราะห์นะครับนักการทูต ผู้นำการเมืองต่างๆทั้งหลายเนี่ย จึงเฝ้าจับตาดูนะครับการประชุม ใหญ่นะครับสมัชชาประชาชน ทั้งการเมืองแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติอย่างที่ผมบอกนะครับซึ่งกำลังดำเนินไปอยู่ที่ ประเทศจีน ใน เวลานี้นะครับ พอจะสรุปคร่าวๆให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยมอง จีนไปข้างหน้าอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่าพูดถึงแง่อุดมการณ์แล้วเนี่ย สีจิ้นผิงเนี่ยต้องการให้ จีนเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง นะครับตามความฝัน นะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Great Dream of Revitalizing the Chinese Nation แหมนี่คืออุดมการณ์ของจีนนะครับเพราะว่าจีนถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในอู่อารยธรรมของโลกนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับอารยธรรมจีนเกิดมาตั้ง 6,000 ปีแล้วนะฮะภาษาจีนก็เป็นหนึ่งในภาษาแรกของโลกนะฮะ และที่ผ่านมา100 กว่าปีที่ผ่านมาในช่วงศตวรรษที่ 20 เนี่ยจีนมีปัญหามากการเมืองภายในการเมืองภายนอกศึกนอกศึกในนะครับทำให้ล้มลุกคลุกคลาน แต่ตอนนี้ศตวรรษที่ 21 เนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกำลังวางรากฐานนะครับให้จีนกลับมา ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับการที่จีนจะกลับมายิ่งใหญ่ได้เนี่ยสีจิ้นผิงย้ำว่าหนึ่ง ต้องมี เรื่องของธรรมาภิบาล นะครับ ต้องมีเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจและก็สังคม นะครับ ทางด้านการเมืองระหว่างประเทศทางด้านการทหารจีนก็ต้องเข้มแข็งนะครับ ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อที่สามารถ มีอำนาจต่อรอง กับมหาอำนาจของขั้วโลก ตะวันตกนะครับ โดยที่เศรษฐกิจจีนขณะนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีการชะลอตัวลงปีที่แล้วเศรษฐกิจจีนนะครับมีอัตราการเจริญเติบโต 6.7% ปีนี้คาดการณ์ว่าโต 6.5% สีก็เลยบอกว่า นี่คือ new normal นี่คือโตตามปกติแล้วนะ ของจีนแล้วนะครับแต่ว่าประเด็นใหญ่คือว่าทำยังไงให้มันยั่งยืนอัตรานี้ นะครับอย่างน้อย5ปีข้างหน้า แล้วก็ทำอย่างไร นะครับที่จะกระจายความมั่งคั่งนะครับ ลดความเหลื่อมล้ำ ในสังคมจีนได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่จะทำให้ จีนประสบความสำเร็จเนี่ยในการ rebalancing ก็คือการปรับนะครับสมดุลนะครับของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องเข้าสู่ภาวะ เศรษฐกิจการเมือง ยุคใหม่เลยนะครับโดยที่จะเน้นการปฏิรูปโครงสร้างแบบ supply side นะครับsupply side นะครับคือการเน้น อุปสงค์ใช่ไหมฮะ อุปทานเน้นอุปทานนะครับ supply แปลว่าอุปทานนะฮะ ซึ่งไม่เหมือนกับทรัมป์นะครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย supply side economics ของทรัมป์ก็คือการลดภาษีนะฮะลดภาษีแล้วหวังว่า เม็ดเงินจะอยู่ในมือของเอกชนและเอกชนเอาไปลงทุนแต่ supply side ของจีนก็คืออะไรก็คือการปฏิรูปโครงสร้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมที่มีการผลิต over capacity ถ่านหินเหล็กเอยเนี่ยปล่อยให้ จะต้องมีการปรับโครงสร้างแต่ว่าสีจิ้นผิงบอกว่าปรับโครงสร้างไปแล้วจะมีพนักงานตกงาน ต้องมีการดูแลอย่างถูกต้องต้องมีการส่งเขาไปเทรนอย่างถูกต้องเพื่อจะหางานใหม่ และก็มุ่งเข้าสู่ real economy หรือว่าเศรษฐกิจที่แท้จริงพวก e-commerce พวก high tech พวก IT ต่างๆทั้งหลายซึ่งจีนเนี่ยโอ้โหตอนนี้เน้นย้ำกันมากเลยครับคุณวัชรา
ต้องเรียกว่าเป็นจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อของเศรษฐกิจจีนจริงๆนะคะว่าจะเข้าสู่ยุคใหม่เนี่ยภายใต้การเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาวเนี่ยจนถึงปี 2020 หรือ 2030 ตามที่จีนเนี่ยได้กำหนดแผนระยะยาวในการปฏิรูปเศรษฐกิจไว้หรือเปล่านะคะทีนี้ต้องมาดูว่ารายละเอียดเนี่ยในช่วง ระยะสั้นที่มีการบริหารเศรษฐกิจณขณะนี้เนี่ยจีนได้ดำเนินการไปยังไงบ้างปรากฏว่า ทางด้านเศรษฐกิจแน่นอนว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าจีนเนี่ยโตอยู่ในระดับประมาณ 7-8% นะคะตอนนี้เนี่ยเพดานล่าสุดเนี่ยก็มีการกำหนดว่าจะอยู่ในระยะแค่ 6.5% ในช่วงจากนี้ประมาณ 5 ปีแต่ว่าจีนจะดำเนินการได้ผล ขนาดไหนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูว่าที่สุดแล้วเพดานบินของจีนในเรื่องของการขยายตัว GDP เนี่ยจะลดต่ำลงไปอยู่ที่ระดับแถว 5% หรือเปล่าต่อปีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแต่ว่าที่แน่นอนก็คือว่าจีนได้พยายามที่จะลดความร้อนแรงทางเศรษฐกิจเพราะว่าจุดที่มีการเน้นถึง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วจีนโตประมาณ 6.7% ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 26 ปีแล้วนะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็ตั้งเป้าที่ 6.5% แน่นอนว่าปริมาณเงินหรือ M2 เนี่ย M2 ในระบบเนี่ยก็คือปริมาณเงินที่ในความหมายกว้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอัดฉีด การเงินของธนาคารกลางหรือการปล่อยสินเชื่อของระบบแบงก์เนี่ย เป้าหมายก็ลดลง 1% จากเดิมที่ขยายตัวต่อปี 13% ก็จะเหลือแค่ 12% นะคะในขณะที่จีนเนี่ยไม่ ทางการจีนเนี่ยไม่ลดเลยนะ เรื่องของ ทางด้านงบประมาณที่ขาดดุลเนี่ยยังคงขาดดุลอยู่ 3% เท่าเดิม นะคะ เรื่องของการบริโภคภายในเนี่ยก็ ยังคงให้มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 3% เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่น่าสังเกตอันหนึ่งก็คือเรื่องของเงินหยวนว่าจีนเนี่ยยังคงพูดถึงเรื่องของอัตราเงินหยวนว่าจะต้องเป็นลักษณะของการ ปล่อยเสรีที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นที่สงสัยของตลาดอยู่เหมือนกันว่าจีนจะเปิดเสรีสำหรับเงินหยวนโดยขณะที่มีการดูแลเรื่องของปริมาณการเงินที่เข้มงวดนี้อย่างไงนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของปัญหาที่จีนจะต้องเจอในการที่ต้องพยายามลดอัตราการเติบโตลงก็คือเรื่องภาระหนี้ต่อ GDP คุณทนงจีนตอนนี้ GDP หนี้ต่อ GDP อยู่ที่ 260% แล้วก็ IMF ก็เคยประเมินไว้ว่า ในช่วงอีก1หรือ2ปีนี้อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 320% ของ GDP ถ้าหากว่าจีนไม่สามารถที่จะขจัด ความร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมาลงได้เพราะนี่คือสาเหตุที่เป็นการเร่งรัดให้จีนต้องมีการปฏิรูป โครงสร้างทางเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
ครับ มาฟังนายหวังคัวขิงนะฮะซึ่งเป็นโฆษกของ การประชุมของคณะกรรมการแห่งชาติของ ที่ประชุมที่ปรึกษาทางด้านการเมืองของประชาชนจีนนะครับว่าเขาว่าอย่างไรนะครับ โดยที่นะครับ มีการเน้นนะครับว่าจีน จะเริ่มนะฮะออกสตาร์ทค่อนข้างที่จะดี สำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ 5 ปีนะครับครั้งที่ 13 ระหว่าง ปี 2016 ถึง 2020 เนี่ย บอกว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะ ช่วยนะครับ ให้เศรษฐกิจโลกโตนะครับเป็นสัดส่วนถึง1 ใน 3นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับซึ่งมากกว่านะครับประเทศใดๆ ในโลกเลยทีเดียวนะครับมากกว่าสหรัฐอเมริกาโดยซ้ำไปนะครับ การเจริญเติบโตของจีนเนี่ยที่ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยทำให้เกิดดีมานด์ เกิดการลงทุนนะครับเกิดสินค้าต่างๆทั้งหลายใน เศรษฐกิจของโลกทำให้เกิดโอกาสนะครับแล้วก็ความ ร่วมมือที่จะเกิดขึ้นนะครับ ขณะนี้นี่สิ่งที่จีนเนี่ยเน้นย้ำมากเลยก็คือการทำให้จีนเนี่ยเป็น ศูนย์กลาง นะครับของเศรษฐกิจของโลกในศตวรรษที่ 21 ผ่านโครงการเส้นทางสายไหมใหม่นะครับ New Silk Road นั่นเองนะครับโดยที่จีนเนี่ยเน้นนะครับการลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ตัวเลขปีที่แล้วเนี่ยมีเม็ดเงินนะครับลงทุนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน ในกลุ่มประเทศที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางสายไหม 53 ประเทศนะฮะ เม็ดเงินลงทุนทั้งหมดถึง 14,500 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว เม็ดเงินสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ อย่างที่คุณวัชราได้เรียนท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับว่าเป้าหมายของอัตราการเจริญเติบโตของจีนเนี่ยยังคง อยู่ที่ระดับ 6.5 ถึง 7% นะครับ 7% อาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่ว่า 6.5 เนี่ยถือว่าเป็นเบสไลน์นะครับถือว่าเป็นตัวเลข พื้นฐานนะครับ โดยการที่รัฐบาลเนี่ยจะยังคงดำเนินนโยบายทางด้านการคลังที่ขยายตัวต่อไป นะครับเพิ่มงบประมาณขาดดุล นะครับในขณะที่ พยายามที่จะรักษานโยบายทางด้านการเงินเนี่ยให้ อยู่ในระดับที่กึ่งกลางนะครับ ไม่อ่อนไป นะครับ ไม่หละหลวมเกินไป หรือว่าไม่เข้มเกินไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะดูแลความเสี่ยงนะครับของ ทางด้านการเงินนะครับ เหมือนอย่างที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เน้นย้ำนะครับว่าการ reform หรือว่าการปฏิรูปของจีนจะเน้น เรื่อง supply side นะครับโดยการตัด กำลังการผลิตส่วนเกิน ในภาคอุตสาหกรรมนะครับและก็ ลดภาระของ ภาค corporate หรือว่าภาคธุรกิจลงโดยเฉพาะยิ่ง เรื่องทางด้านหนี้นะครับจีนเนี่ยแหมโตก็โตมากแต่หนี้ก็โตตามตัวเหมือนกันยังไม่ชัดเจนนะครับแผนของการปรับโครงสร้างหนี้ของจีนเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยเรายังไม่เห็นนะเห็นแต่อย่างเดียวเหมือนกันนะครับว่าต้องการที่จะก่อหนี้ไปเรื่อยๆนะครับงบประมาณขาดดุลของจีนเนี่ยสูงพอสมควรเลยทีเดียวคุณวัชรา
ค่ะ
3.5% ของ GDP นะฮะนี่เรายังไม่ได้พูดถึงงบการทหารของจีนเลยนะที่จีนประกาศเพิ่ม 7% เลยนะครับพอทรัมป์ เห็น งบประมาณของเพนทากอนเพิ่มนะครับขอเพิ่มเกือบ 10% 54,000 ล้านจีนเนี่ยรีบสวนทันควันเลยนะครับว่าจีนก็ขอเพิ่มงบประมาณทางด้านการทหารเหมือนกันนะครับ 7% เลยทีเดียวนะครับจีนแม้ว่าจะใช้จ่ายงบประมาณทางด้านทหารเนี่ย น้อยกว่าสหรัฐอเมริกาประมาณ พูดง่ายเทียบเท่าสัดส่วนก็ประมาณ 25% นะ 25-30% ของ งบประมาณ การทหารของสหรัฐอเมริกาแต่จีนก็ถือว่าเป็นประเทศที่ใช้จ่ายทางด้าน งบประมาณทางด้านทหารอันดับ2ของโลกณเวลานี้ในขณะที่2ชาติเนี่ยมหาอำนาจกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ในทะเลจีนใต้จีนก็เลยไม่ละทิ้งนะครับความสำคัญของการลงทุนทางด้านงบประมาณทางด้านการทหารนะครับ ส่วนผลกระทบของภาคอสังหาซึ่งขณะนี้เนี่ยเริ่มที่จะ ผ่อนคลายความร้อนแรงลง เรื่องการลงทุนแล้วก็เรื่องการบริโภคนะครับ ทางการจีนเนี่ยมองว่างบประมาณที่ขาดดุลของภาครัฐเนี่ย ก็จะช่วยทำให้อัตราการเจริญเติบโตเนี่ยไม่ตกต่ำไปกว่า 6.5% นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เศรษฐกิจของจีนเนี่ยจะ ไปหน้าต่อไปได้หรือไม่ได้ก็อยู่กับสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกโดยรวมเหมือนกันครับคุณวัชรา
ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า ภาวะการเฟื่องฟูเนี่ยของตลาดการเงินจีนเนี่ยคงจะต้อง ชะลอตัวไปในระยะหนึ่งจนกว่าว่าการปรับโครงสร้างเนี่ยจะดำเนินการอย่างได้ผลเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเคยเห็นดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตขึ้นไปถึง 5,200 จุดนั้นก็คงจะไม่ได้เห็นไปอีกนานแต่ตอนนี้จีนเขาก็พยายามทรงตัวอยู่ระดับที่ไม่พยายามไม่ให้ต่ำกว่าระดับ 3,000 จุดอยู่นะคะแล้วก็ทรงตัวมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วในขณะที่เงินหยวนเองเนี่ยจีนก็พยายามประคองให้อยู่ในระดับ 6.84 จนถึง 6.86 เนี่ยมาเป็นระยะหนึ่งเหมือนกันค่อนข้างนิ่งนะคุณทนงช่วงนี้เงินหยวนเนี่ยไม่หวือหวาเลยหลังจากที่ ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยหลุดลงไปเกือบแตะที่7หยวนเนี่ยในตลาดออฟชอร์เพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นจุดที่ทางการจีนออกมาปฏิเสธแล้วเงินหยวนยังไม่เคยถึงระดับนั้นนั่นคือ onshore แต่ offshore นี่เป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นกระแสกดดันของ offshore เนี่ยก็จะมีอย่างต่อเนื่องมันก็อยู่ที่ว่า ช่วงนี้เนี่ยจีนมีการประคับประคองภาวะการเงินข้างในเป็นยังไงบ้างแล้วก็รวมถึงเรื่องของกระแสเงินทุนไหลออกด้วยเพราะว่าตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมเนี่ยปี 2015 ถึงปลายปีเนี่ยเงินทุนไหลออกจากจีนเนี่ยเยอะเลยซึ่งโกลแมนซัคเคยรายงานมาตลอดว่ายังอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทุนสำรองเนี่ยลดฮวบลงไปและนี่เองก็เป็นสาเหตุที่จีนก็ต้องพยายามประคับประคองฐานะหนี้ของประเทศให้อยู่ในระดับที่ไม่ให้พุ่งจนรุนแรงไปมันก็คือพยายามกดการขาดดุลทางด้านงบประมาณลงนะคะเพราะฉะนั้นจีนในภาวะนี้เนี่ยจะไม่เฟื่องฟูเหมือนกับแต่ก่อนแต่ว่าจะมีคุณภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยการค้ากับจีนก็คงต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเจาะให้ถึงว่าตลาดจีนเนี่ยนี้ต้องการอะไรบ้างที่มาดูโครงสร้างเศรษฐกิจนิดนึงคุณทนงว่า ในช่วงถ้าเราเคยติดตามข่าวจีนมาตลอดเนี่ยจีนก็ค้าขายเก่งฮะเขาสามารถส่งออกได้ตลอดแล้วก็เปลี่ยนจากสินค้าเกษตรเนี่ยมาเป็นภาคอุตสาหกรรมก็จะเห็นว่า ภาคอุตสาหกรรมของจีนเนี่ย ขึ้นมาเป็นผู้นำ ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมาในช่วงตั้งแต่ ปลายๆรู้สึกจะเป็นช่วงสักปลายๆทศวรรษ 1990 ละนะคะซึ่ง อิทธิพลของกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยครอบงำระบบเศรษฐกิจมาตลอดเลยจนกระทั่งถึงปรากฏว่าจนกระทั่งถึงปี 2015 นี้เองโครงสร้างจีนเศรษฐกิจของจีนเริ่มเปลี่ยนไปละตอนนี้ภาคของ Service Sector คือภาคบริการเนี่ยขึ้นมานำภาคอุตสาหกรรมนะคะ GDP ของภาค บริการของจีนตอนปี 2015 2016 เรายังไม่เห็นรายละเอียดนะคะแต่ 2015 เนี่ย สามารถที่จะสร้างมูลค่าของผลผลิตได้สูงถึงเกือบ 35 ล้านล้านหยวนนะคะในขณะที่ผลผลิตทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยต่ำกว่าระดับ 30 ล้านล้านหยวนลงมาแล้วนะคะแล้วภาคการเกษตรนี่ก็เรียกว่าต่ำกว่าระดับ 10 ล้านล้านหยวนลงมาแล้วเช่นเดียวกันเพื่อนจะเห็นว่าสัดส่วนโครงสร้างของเศรษฐกิจจีนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงละ นะคะว่าหันมาเน้นในเรื่องของรายได้ของคนมากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะ เก็บสะสมรายได้จากภาคการท่องเที่ยว มากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เจเห็นว่านี่คือการปฏิรูปที่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าทั้งสองแท่งก็ยังอยู่คู่คี่กันอยู่เพียงแต่ว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยตอนนี้เป็นรอง ลงมาจากภาคการบริการแล้วนะคะ
ครับ เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการเรามาฟัง ความเห็นของนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงนะครับว่าแถลงต่อ สภาประชาชนอย่างไรนะครับโดย เขาได้บอกว่ารัฐบาลจะดำเนินมาตรการเพิ่มเติมเพื่อลดกำลังการผลิตเหล็ก ที่มากเกินไป อย่าลืมนะครับว่าสินค้าเหล็กเนี่ยเป็นสินค้าที่ จีนตอนนี้มีปัญหากับทั้งสหภาพยุโรปรวมทั้งสหรัฐอเมริกาด้วยโดย เป็นเป้าตกเป็นเป้าของ การตอบโต้ทางด้าน ภาษีนะครับจากทั้งสองชาตินะครับทรัมป์เนี่ยต่อว่าจีนมากเลยเรื่องทางด้านการค้าที่เอาเปรียบนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยให้การอุดหนุนสินค้าเหล็กแล้วก็เข้าไปดั้ม ขายราคาต่ำกว่าตลาดนะครับเข้าไปในสหรัฐอเมริกาจะต้องเจอ มาตรการทางด้านการทางด้านภาษีเนี่ย ตอบโต้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจีนก็ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเพิกเฉยไม่ทำอะไรนะครับกำลังพยายามที่จะลดกำลัง การผลิตเรื่องนี้ลงนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยนายหลี่เค่อเฉียงเนี่ยได้เรียกร้องนะครับว่า จะมีการ จ้างงานใหม่ๆนะครับถึง10ล้านตำแหน่ง เพิ่มจากเป้าหมาย10ล้านตำแหน่งในปี 2016 นะครับ จากแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่ม Supply Side Economics นะครับอย่างที่ผมได้เรียนท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ โดยที่รัฐบาลเนี่ยจะดำเนินการปฏิรูปนโยบายที่สำคัญสำคัญต่างๆทั้งหลาย เช่น ลดภาษีให้ธุรกิจขนาดเล็ก ลดกระบวนการจดทะเบียนของบริษัทเอกชนนะครับทำให้การดำเนินหรือว่าการประกอบการทางด้านธุรกิจเนี่ยเป็นไปอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่หลีนะครับยังเตือนถึงความเสี่ยงของระดับหนี้สาธารณะนะที่ขณะนี้ เพิ่มขึ้นเป็น 260% ของมูลค่าเศรษฐกิจ ซึ่ง นักวิเคราะห์ส่วนมากเนี่ยเป็นกังวลใจนะครับว่า จะเป็นภัยคุกคามนะครับต่ออัตราการเจริญเติบโต ของจีนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางนายหลี่เค่อเฉียงย้ำนะครับว่า เศรษฐกิจจีน หรือว่าระบบการเงินของจีนเนี่ย ยังคงมี เสถียรภาพอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยหลี่เค่อเฉียงยังเตือนว่าในขณะที่สหรัฐอเมริกายุโรป เรียกร้องให้มีการควบคุมทางด้านการค้าจีนกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ สลับซับซ้อนรุนแรงขึ้น ทั้งปัจจัยภายใน และก็ปัจจัยภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มการที่ มีการหันหลังหรือว่าถอนตัวเองจากระบอบโลกาภิวัตน์ของโลกตะวันตก เกิดมีลัทธิกีดกันการค้าที่กำลังพุ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับถึงแม้ว่านายหลี่เค่อเฉียงไม่ได้ระบุ ชื่อไม่ได้เอ่ยชื่อผู้นำนะครับก็บอกว่าทิศทางของนโยบายของประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ย ไม่มีความแน่นอนนะครับทำให้ผลกระทบที่จะตามมาเนี่ย ยากนะครับ กับประเทศอื่นๆเนี่ยที่จะ ตั้งรับได้นะครับ ส่วนทางด้านการเมือง ระหว่างประเทศใกล้บ้านเนี่ยมี2ประเด็นใหญ่ที่ทางหลี่เค่อเฉียงเนี่ยกล่าวเตือนออกไป ประการแรกคือ ปักกิ่งจะไม่ยอมให้รัฐบาลไต้หวันดำเนินการใดๆอันนำไปสู่การประกาศเอกราชตัวเองเด็ดขาด ประการที่2นะครับฮ่องกงความพยายามของฮ่องกงที่จะ เรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ย จะไม่ไปไหนนะครับเหมือนกับการพายเรือ อยู่ในอ่างครับนี่คือ สรุป ภาพให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับในสำหรับเย็นวันนี้ เกี่ยวกับทิศทางของ การพัฒนาหรือว่ามาตรการหรือว่าก้าวย่างของจีน ในการ บริหารเศรษฐกิจนะครับสังคมแล้วก็การเมืองรวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของจีน ในการ ประชุม สมัชชาประชาชน แห่งชาตินะครับของจีนซึ่งถือว่าเป็นการประชุมนัดที่สำคัญที่จะวางเป้าหมายในอนาคตครับคุณวัชรา
ส่วนระยะสั้นนี้ก็อย่างที่บอกว่าก็คงต้องดูว่า เกี่ยวกับการดูแลภาวะการเงินของจีนนะคะว่าจะ ราบรื่นอย่างที่ หวังเป้าหมายไว้หรือเปล่าในเมื่อ ในช่วง1ปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยจีนต้องเผชิญกับเงินทุนไหลออกจำนวนมหาศาลขณะเดียวกันทุนสำรองจากที่เคยสูงถึง4ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2014 ตอนนี้ก็ต่ำกว่า 3.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐและนี่คือสิ่งที่ต้องจับตามองพอดีเวลาเราหมดลงแล้วค่ะคุณทนง
ครับ วันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับจากรายการ New World ของเรานะครับพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว 90.5 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย